สวัสดีครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เมื่อคืนโอ้อัญญะเลยครับคน หลายครับ หักกว่าที่ทรงงาน พอคุณโจ้แล้วไปอาบน้ำกลับมาคนเต็มวิกปอลอ จะเลยไปได้ไปท่ายหน้าประตูพี่น้องมึง วันนี้ก็ ทุกระบบครับจบแล้ว 8:49ครับผม พร้อมเสาไฟพร้อมหันมิกปกติสองอย่างนี่เขาที่ยังบ่เก็บครับ มันที่หลังมือ แต่มื้อนี้ทางประดับ ไม่รู้ว่าเกิดอย่างขึ้นเพิ่นซ่า พวกผมก็เลยไปเก็บเสาไฟกับหันมิกล้อ ก่อนให้ประดับเพิ่นเก็บของก่อน อันนี้เป็น ยากน้ำฝน
คนมาพอดี
ครับผม เฮ้ย มื้อนี้ สถิติไหม
8:50แล้วทุกอย่าง
ทุกเทียเสาไฟกับหันมิกยังเหลือดิ
แม่นครับ
เออ
เอาตอนนี้เขาฟูลทีมหน่อยดิ
ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
อ๋อตอนนี้เขาฟูลทีมคือคนเขาครบ
อ่า
เอาขึ้นรถไปฮะฝนตกมันไม่มีหมองก็ไป
โอ้
บอกมันจุดง่าย
อ่ะโอ้เนี่ยทำดีได้รองเท้าโอ้
สำหรับคนทำดีที่ไปฝากยายที่บ้านสำหรับคนทำดีจะเอาไปฝากยายที่บ้าน
โอ้ สุดยอดเลยโอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้ หลานเบิ้งอยู่บ่หลานเบิ้งอยู่บ่เนาะตาผู้ใดเนาะ อะไรครับ
ตายครับแต่ว่ามันไกลโพด
โอ้
ไปสองเที่ยวบ่ได้ไปยามมันเสียดายเด้
ถึงอยู่ติดห้วยได้ก็บ่มีปัญญาดอกขันหนาวบ่เนี่ย
ไกลโพด
จังไหนก็บ่ลงนะ
เฮ้าอย่างเดียวแล้ว
ห้าวได้อันป่าหม่องพวกผมได้ตอนนั้นมันอยู่ปากท่อด้วย
เออก็มอง เออก็อยู่หั่นล่ะ
แต่มันเป็นหินนะพวกผมงมน้ำหินเลยนะ
ตอนหนึ่งอัน หมู่เจ้าบ่ได้ลงไปวะ
บ่ผมบ่ได้เลาะสะพานเนี่ย
มันเป็นต้นไม้ล้มแล้วไง
บ่
เป็นต้นไม้ล้มพาดไปนี่บักโดนไปจกเข้ามามันสิตายน้ำวะ มุดบักโดนวะ มันได้ปลาบูใหญ่ตัวซ้ำอันนี้แหละสามตัวไปมือแรง
โอ้
โอ้ยเอาเด็กน้อยหนีเลยนะ ไปไปหันเนาะ
เด็กน้อยยังค่อยมาแต่เวียดนามพุ่นได้เนี่ย โอ้ค่อยมาแต่เมืองแก้วอ่ะ
มา ยังสำรวจแล้วครับว่ามีผู้ใดลืมของโอ้อากาศหนาวครับ น้ำแข็งเหลือเต็มเลย เหลือสี่หาทางว่ะเต็มปะเลาะ นี่ก็กินข้าวแล้วก็จั่งอีออกเดินทางครับ แล่นกันยาวๆ เทื่อเดียวเลย ถ้าเลิกงานแล้วกินได้ครับผม ไข่ทอดชะอม พร้อมน้ำพริก
กะปิครับผม
กะปิ จาก
แม่ต่อย
เจ๊ต่อยครับผม แซ่บที่สุดในจังหวัดชัยภูมิ เพราะว่าของแม่ผมเอง
วันได้แค่
เอ๊ะ จะได้ตากถุงมือนี่บ่
ตากยังครับ
ถุงมือครับ
บ่ครับ บ่
มันไม่ทันหรอก เราเข้ามาแล้ว เข้าอยู่ในศาลา
ย่างไปเบิ่งข้าวไหม เบิ่งข้าวเจ้าไหม เต้ เต้ มาดูอะไรนี่เต้ พี่พามาดูอะไรนี่ ไอ้เต้ เต้ลงมาดูนี่เร็ว นี่ มาดู ดูเลย นี่ มึงดูนี่ ดูนี่
อะไร
เนี่ย เนี่ย ประมาณนิ้วครึ่ง ใหญ่ก็มี มาดู ดูนั่น ดูนั่น เดี๋ยวพาไปดูนี่ แล้วมึงเห็นแล้วมึงอย่าไปบอกใคร อันนี้เราเก็บเป็นความลับ ให้รู้กันแค่สองคนเรา อย่าไปบอกใครนะ นี่ อันนี้ไม่มีขี้ฝุ่นแล้วด้วยนะ เนี่ย แต่มันมีแต่ตรงนี้จะเช็ดออกอยู่ แต่ตรงนี้ก็ไม่มีเนี่ย พวกนี้ เนี่ย อย่างเงี้ย โอเค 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 มึงอย่าไปบอกตาอ้วนนี่ได้ เก็บเป็นความลับ เรื่องนี้เราจะรู้กันแค่สองคน 230 กว่าโลไหมล่ะ
เท่าไหร่ก่อน
230 กว่าโลครับ
ผมสิได้หลบด่านพยัคฆ์เนี่ย แต่ว่าผมนั่นแหละ
ไปเบิ่งก่อน ฝนตกเพิ่นบ่แน่ดอก
บ่เหลือแล้ว พยัคฆ์มัน พยัคฆ์กับช่องสามหมอมันส่ำกัน
เดี๋ยวให้พวกผม เขาเบิ่งในแอปเขาก็รู้ ถ้าเห็นรถติดก็แสดงว่าเพิ่นยังเปิดต้อนรับเขาอยู่
ไอ้ตอนไปก็ยี่ให้เฒ่าหยองขับรถไฟมาตอนเฮามาจากเพชรบูรณ์ไปสุรินทร์นะ
ครับ
ไปฮอดก็ได้ไปเรียนไปดีไหม คนตกใจ เอาประสบการณ์แนวไหนคือว่าขับรถมาครับ ไปเห็นด่านตำรวจอยู่ทางเบรกบักแฮงเลย จนว่าทางหลังเขาฮ้องเลยว่า โอ้ย เฒ่าผีปอบเลย เห็นเป็นมีพิรุธไปเลยไหม ขนาดบ่มีหยังไหม ก็เรียนเป็นธรรมดานี่ก็ได้
แล่นเซยแล้วผมอะ
เบรกบักแฮง เบรกบักลากล้อแล้ววะ อ้าผู้ใดไปอั่นกลาง
ได้ข่าวว่าหามือไว้ด้วยนะหามือไว้ที่200กว่าโลซ้อนทั้งหมดอ่ะ
เอามืออื่นสิไกลอยู่บ่อาจารย์
น่าจะรวยแห้งไก่อีกจ้ะ
น่าจะรวยบ่ผมว่ามือไกลสุดมันน่าจะรวยมากกว่าคนไทยนี่ มือต่อไปนั่นน่ะ
ครับ
น่าจะรวยมากกว่าคนไทยยังไงก็ไกลแท้นั่น
ว่าเป็นยังหัวใจผมด้านซ้ายหมดแล้วแหละแล้วแต่แลนจากโลทอะ
เขา พนมรุ้งนี่ แถวเขาพนมรุ้งนี่บ่ไกลเด้ก็น่าจะรวยมาก
ครับ ผมชินละ ไกลไกลไกลจนผมชินละ
ผมว่าสามขึ้นแค่ว่า ยังสร้างร้านนี่มีเมนูหยังเจ้าคนเห็ดผอป้าไปได้มาไสนี่ คนเห็ดผอแม่ โอ้ตายตายตายคนไปได้มาไส
เปรี้ยวปลาเรียกมันเลย แม่นบอก
แม่นครับแม่นแม่นเจียวปลาน้อยครับ
<laughs>
ไปอุตส่าห์ว่าคนเห็ดผอก็บ่ว่าคนเห็ดผอน้ำข่อยเนาะ อันนี้แกงเห็ดละโงกครับโอ้บ่แม่นโอ้ยต้ม
ต้มเนี่ย ต้มเครื่องใน
แกงในโอ้ยคือว่า
ต้มเครื่องในอีกชุดหนึ่ง
แกงเห็ดละโงกวะ
ปกติถ้ามีเวลาทอดก็ดีได้ดีก็นี่อยู่ครับอันนี้เขาเฮ็ดแบบเฝ้า
มีข้าวครับ
เอาเฝ้าก็กินตามเฝ้าแล้วครับผมเองครับ
มันมีโรงปลาเนี่ยนี่มีเฮาไปบ่ทันเนาะ
อันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีเอามาให้ นำ
ผู้ใหญ่บ้านนี่มาซื้อคือกันหลายบ้านแต่ไปบ้านไหนมีแต่ซื้อว่าผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ซื้อคือกันไปหมดเอาโลดเลย
ให้ปลามาพร้อมให้ผ้ามาอีก5 องค์
นั่น โอ้ยพระเอามาหยังบ่คันอันนิมนต์เพิ่นไปสันเขาที่เขาซั่น
ข้าเจ้าหุงไหมอ่ะ สภาพหม้อเนาะ เอา ลุงโคเทปปูนน่ะ
มาสู่ชีวิตครับว่า
ปูนกบไว้เครื่องนึงน่ะ พอโจ้ไปดึงออกมาทรายขาด
บ่บักเขือสู่ชีวิต
ตัดเอาเลยเหรอ
บ่คิดว่ามันอย่างนี้ที่ใส่ได้ใช่ไหมโอ้
มอ
สุดยอดนี่เลย
อันที่ดึงออกมาได้ปูนมันบ่
หม้อที่ดึงมาจากปูนแหละ มันอยู่3 พรรษานี่แล้วเด้โอ้ยอมรับมันนี่เลยว่ะ เดี๋ยว
หัวหน้าเฮ็ดว่าข้างนอกกันบ่ได้สกปรกก็ตามแต่ว่าข้างในมันสะอาดอยู่พะนั้นนะว่า
ครับ ก็แบบเปรียบได้กับใจคนเนี่ย
นั่น
นี่
ผ้าคีริ้วห่อทอง
ไป อิหยังเกี่ยวหยังกับผ้าขี้ริ้วห่อทอง
เกี่ยวเนาะบ่เกี่ยวเนาะ
อันนี้บ่เฮ็ดหยังพอจะนั่นขึ้นรถนะ โอ้
ให้น้ำ
มันหนาวดีพอ
ขาดน้ำไปมันหนาว ไปมันก็พ้นเห็ดผอนี่แล้วนี่เว้ย
มันเศร้าละสองหมดแล้วนะ
มาพ้นเห็ดผอไปเลยมาใส่บ่
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ
บอกว่าให้ไปปูใต้ปีกรถ
เอากินที่ได้ เอ้ยปูใต้ปีกพุ่นไหมเอ้ยเอ้ย ว่าไปกินสลาพุ่นกระเทินน่ะ สลาเลย ครับผมในคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ